สวัสดีครับ ช่องพ่อพาไปเที่ยววันนี้นะครับ เราจะมารีวิวเต็นท์นะครับ ตัวนี้เป็น Naturehike นะครับ รุ่น Village 17 เป็นตัวไซส์ที่ up size ขึ้นมาใหญ่กว่าตัว Village 13 นะครับ มี 2 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ 1 ห้องโถง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไออุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ย มีอะไรบ้าง น้ำหนักตัวนี้นะครับ น้ำหนักของเต็นท์นะครับ32 กิโลนะครับ จริงๆแล้วตัวเนี้ย เราใช้กางมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้วครับ แล้วก็เพิ่งจะมารีวิว วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น flysheet นะครับ เราใช้ไปแล้ว
กัน UV ให้เรียบร้อยด้วยนะคะตัวนี้
เราใช้ไปหลายรอบแล้วไง แล้วก็อันนี้เป็น ตัวเต็นท์ ตัวนี้จะเป็นเสาออนนิ่งนะครับ เขาให้มา2เสาครับ เสาออนนิ่ง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสมอนะครับ ประมาณ30ตัว หมดแล้วครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกางกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจับเวลาว่าเรากางใช้เวลากี่นาทีเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นออโต้กางง่าย เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลาเลยนะครับ โอเค มีสายรัดอยู่2สายนะ เราต้องหากระโหลกมันก่อน ตรงนี้คือด้านบน เราจะจับด้านบนตั้งขึ้นอย่างนี้ ตรงนี้คือกระโหลกของมัน คือส่วนกลางนะครับ แล้วก็แบะออกนะครับ หักออกไปเลย ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กางออกมา หักออกไปนะครับ หักออกไปนะครับ นี้เป็นจุดตรงกลางเนาะ เราแยกออกมาก่อน แล้วเราก็มันจะมีส่วนขยายของห้องนะครับ แล้วก็กางตรงมุมนี้ขึ้นนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับตัวนี้ฮะมันจะดันกันอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนข้อต่อนะครับก็หักออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งขา แบบขาแบ่งมุมนะครับ จะมีอยู่สองด้านนะครับ เป็นตัวล็อก จับขาตั้งขึ้นก่อน แล้วก็แนะนำนะครับแนะนำให้คุมไฟชีตได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรายกเต็นท์ขึ้นไปแล้วอ่ะมันก็จะสูงเราก็จะคุมยากนะครับ ให้คุมตามแนวยาวเลยนะครับ ให้คุมตามแนวยาวได้เลยนะฮะ ถ้ามีสองคนเนี่ยจะสบายมากเลยดึงคนละฝั่ง สังเกตตรงที่รอยตะเข็บนะครับมันจะมีรอยตะเข็บตามจุดต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นจุด ส่วนหัวมุมของห้องนะครับแล้วก็จะเป็นตะเข็บตรงกลางนะครับตรงกลางห้องโถงนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตให้ตรงกันนะครับตะเข็บก็จะชนมุมเหมือนกันนะครับพอดีนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการล็อกตีนตุ๊กแกก่อนนะครับ โดยการล็อกตรงข้อต่อนี้นะฮะคือ ต้องถัดจากข้อต่อตรงนี้เลยไอตัวล็อกเนี้ยนะครับล็อกเต็นท์นะครับเต็นท์ภายในเราต้องให้อยู่เหนือบนนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราลูดเต็นท์ขึ้นไปนะครับมันจะได้ไม่ดึงรั้งกันนะครับ ล็อกแบบนี้นะครับตีนตุ๊กแกนะครับทุกจุดนะครับ ล็อกไว้ก่อนนะฮะ ลูดขึ้นมาหน่อย นี่นะครับ ล็อกทุกมุมนะครับ แนวตะเข็บมันจะตรงกับเสาพอดีเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อเราทำการล็อกตีนตุ๊กแกไว้กับเสาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการคุมไฟชิ้นแล้วก็ล็อกทุกจุดแล้วนะครับจนครบทุกเสาแล้วนะครับเราก็ทำการลูดเสาขึ้นนะครับคือตัวสีส้มนี้นะครับมันจะเป็นเป๊กนะครับสำหรับการล็อกเสาให้อยู่นะครับ เราก็ลูดขึ้นเลยครับ ขึ้นทีละฝั่งนะครับ ลูดให้ดังเป๊กเลยนะครับง่ายมากครับ ตามมุมทั้ง4มุมก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้เขาได้ดึงกันนะครับ โอเค เมื่อกางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ล็อกตัวยึดกับขาเต็นท์นะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้เลยนะ จะเอาตึงจะแน่นขนาดไหนนะครับ ปรับได้เลยนะครับ ให้ล็อกใต้ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับไม่ให้ ตัว ล็อกเนี่ยครับเคลื่อนขึ้นไปข้างบน แล้วก็ดึงสายปรับให้ตึง ส่วนเชือกตัวนี้ครับก็สามารถที่จะ ยึดกับสมอแล้วก็ เพื่อไปให้เต็นท์เราปลิวนะครับ เราจะยึดแค่4มุมพอเนาะ ให้ดูแบบคร่าวๆก่อน พอดีดินละอ่อนนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้ ค้อนหรอก กดลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ยึดจะมีเชือก มีจุดที่ทำ สามารถที่จะกดสมอลงไปได้เลยนะครับ ส่วนหัวสมอนี่นะครับก็คือดีนะครับคือมันสามารถที่จะเรืองแสงและสามารถเห็นได้ในเวลากลางคืนนะครับเวลาที่เราเดินออกมานอกเต็นท์ หรือเราไปเข้าน้ำเวลากลางคืนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นแล้วก็ไม่ก็มันข้อดีคือมันไม่ทำให้เราต้องเตะมันอะ ผมก็จะ ยึดสมอทั้ง4จุดเนาะ เมื่อเรายึดสมอจนครบทุกจุดรอบเต็นท์แล้วนะครับต่อไปเราจะมากางออนนิ่งนะครับเราจะใช้เสาออนนิ่ง2ต้นนะครับ จริงๆแล้วมันมีทั้งสองฝั่งนะครับเป็นด้านหน้าและด้านหลังแต่ที่เขาให้มานะครับอุปกรณ์ที่ให้มาคือจะมีเสาออนนิ่งแค่2ต้นเท่านั้นนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ถ้าหากว่าจะกางทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็คือต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะกางให้ดูแค่ ด้านเดียวนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าจะหันหน้าไปทางด้านไหนนะครับจะกางด้านหน้าหรือจะกางด้านหลังนะครับ มันจะมีรูให้เสียบนะครับ เสียบลงไปเลยครับ กางง่ายมากเลยนะครับ สำหรับเต็นท์ไซส์ใหญ่นะครับสำหรับครอบครัวนะครับน้ำหนัก32โลนะครับสามารถกางคนเดียวได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกางแบบออโต้เนาะมันก็จะง่ายหน่อย แต่ก็ค่าเหนื่อยครับ หนักจริง โอเค ตรงซิปนะครับก็จะมีเป็น ซิปแบบเรืองแสงนะครับ สำหรับเวลากลางคืนที่เราจะออกไปทำธุระอะไรเราก็ปิดไฟสนิทใช่ไหมมันจะมองไม่เห็นแต่ตัวนี้มันจะเป็นซิปเรืองแสงที่สามารถที่จะมองเห็นได้ในเวลากลางคืนนะครับ เราก็สามารถที่จะ เวลาที่เราไม่ได้นอนจะไม่ได้นอนนะครับก็สามารถที่จะเก็บได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นยางยืดนะครับสำหรับเกี่ยว เสาออนนิ่งนะครับ เกี่ยวได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ง่าย ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วส่วนด้านหน้า ก็คืออย่างที่บอกแหละครับว่าไอ้ส่วนด้านหน้าเนี่ยคือมันทะลุออกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าหากว่ามีเสาออนนิ่งอีกสองต้นนะก็สามารถกางยืดออกไปได้เลย เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับ ตัวด้านนี้เราจะม้วนเก็บนะครับ เราจะม้วนเก็บนะเพราะว่า เสาเรามีแค่2ต้นเท่านั้น จริงๆถ้ากางออกมาแบบนี้โอ้มันจะโล่งมากเลยนะครับเนี่ยดูสิ คือลมอากาศอะไรจะถ่ายเทมากเลยนะครับ ถ้าไปกางในที่โล่งแจ้งไม่มีต้นไม้อ่ะก็คือไม่ต้องใช้ทาร์ปก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเราม้วนเก็บก่อน โอเค ตอนนี้เรากางเสร็จหมดแล้ว เรากางเสร็จหมดแล้วเรายึดสมอเรายึดอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราใช้เวลาทั้งหมดในการกางนะครับสำหรับกางคนเดียวนะครับ26 นาทีนะครับ โอเค หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขนาดของเต็นท์กันนะครับว่ามีขนาดยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่แล้วสูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูขนาดของความยาวก่อนนะครับ ขนาดความยาววัดจากเสา มุมสุดนะครับ มาถึงมุม เสาสุดท้ายนะครับ วัดได้ความยาว6 เมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะครับเดี๋ยวเราจะดูที่ความกว้าง ความกว้าง 3 เมตรนะครับ ดูที่ความสูงนะครับ ความสูงจากหลังคา พื้นนะครับ 2 เมตร 30 เซนนะครับ สำหรับคนตัวสูง 180 90 นี่ยืนได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ จุดที่น่าสนใจคือ ตรงนี้ นะครับเขาจะมี ไฟ ตรงกลาง เป็นไฟ LED แถบยาวเลยนะครับ แถบยาวเลยนะครับตามคานนะครับตามคานโดยรอบตรงนี้เลยเราก็จะเสียบUSB หรือ power bank นะครับ ใส่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าสำหรับใส่ power bank แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะฮะสำหรับกดเปลี่ยนไฟเปลี่ยนสีได้นะครับสี warm สีขาวสีส้มสีอะไรก็แล้วแต่ไฟกระพริบอะไรเงี้ย สามารถที่จะเปลี่ยนได้เขามีไฟในตัวดีมากเลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวก ล็อก เวลาพันเก็บเต็นท์เก็บ awning แบบนี้นะครับ สามารถที่จะพันเก็บไว้ได้เลยนะครับ แล้วส่วนภายใน นี่เปิดออกมาแล้ว ภายในก็จะมี2ชั้นนะครับ2ชั้น เดี๋ยวดูชั้น แรกก่อน ด้านนอกจะเป็นมุ้ง ด้าน2จะเป็นแบบผ้าใบ นะครับมี2ชั้นนะครับ ถ้าหากว่าเรา อยากให้มันระบายอากาศเราก็เปิดแค่ชั้นเดียวพอชั้นมุ้งนะครับอันนี้เปิดเลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่าง นะครับสามารถเปิดได้เลยนี่ เปิดลงมาได้เลยแบบนี้นะครับ หน้าต่างเปิดลงมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าต่างมีทั้งหมด3จุดนะครับในห้อง ส่วนหน้าต่างนะครับแล้วก็คือเขาจะทำซิปลงมานะครับไม่สุดนะครับไม่สุดขอบนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะเอา หน้าต่างผ้าใบเนี่ยซ้อนเข้าไปข้างในได้นะครับสำหรับการเก็บนะครับเขาจะลงมาไม่สุดเนาะนี่ซิปจะลงมาไม่สุดจะเหลือช่องไว้สำหรับการพับเก็บนะครับ ง่ายมากเลยอ่ะพันก็ได้อ่ะพัน นะครับ แล้วก็ซ่อนไว้ข้างในได้เลยนี่ โอเค ไม่เกะกะครับ แล้วก็จะมีช่องให้สำหรับเก็บโทรศัพท์กระเป๋าตังกระเป๋า มือถือ พวกกุญแจรถอะไรต่างๆอุปกรณ์ต่างๆนะครับเก็บได้เลย มีทั้งสองฝั่งเนาะนี่ฝั่งนี้ โอเค มีใครลืมสายอะไรทิ้งไว้ ของเราเองแหละเพราะว่าเรา ใช้มาแล้ว 2-3 ครั้งเต็นท์นี้ อันนี้ก็จะม้วนเก็บได้เลยนะครับ ม้วนเก็บได้เลย นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ จะมีเป๊กรูดนะครับ ก็คือ เราไปกางข้างนอกยืดออกไปเพื่อให้ ช่องในการระบายอากาศนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ ในห้องนอนในห้องโถงที่ใช้นอนเนี่ยได้ระบายอากาศอย่างเพียงพอนะครับ แต่ถ้าหากว่า ต้องการปิดก็สามารถที่จะรูด แบบนี้ได้เลย มันล็อกได้ ก็กว้างออกไปอีกหน่อยนะครับ มีอะไรอีกตรงนี้แขวนไฟได้ ส่วนห้องโถงอีกห้องนึงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็มีหน้าต่างทั้งหมด3จุดนะครับ ก็คือหน้าต่างบานใหญ่นะครับ แล้วก็2ฝั่งนะครับ แล้วก็มีที่นอนโอเค ขนาดไซส์เท่ากันนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็มีเหมือนกันหมดทุกจุดนะครับ โอเคสำหรับอีกห้องหนึ่งเนาะ ส่วนพื้นที่ห้องโถงโดยรวมนะครับ ก็จะมีขนาด2.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับ ก็สามารถที่จะใส่เตียงขนาด3ฟุตได้2เตียงนะครับ หรือว่าจะเป็นห้องโถงสำหรับนั่งทำกับข้าวนั่งปาร์ตี้เป็นห้องส่วนรวมก็ได้นะครับ ตัวนี้ใหญ่กว้างขวางนะครับ Naturehike Village 17 นี้นะครับ จะเป็นตัว up size ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ จากตัวไซส์ Village 13 นะครับ จะมี 2 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องโถงขนาดใหญ่นะครับสำหรับครอบครัวใหญ่นะฮะนอนได้ 8-10 คนนะครับ